สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีกุมภ์พบกับการดูดวงประจำปี 2567 ปี 2567 สำหรับชาวลัคนาราศีกุมภ์เป็นปีที่จะเสาะแสวงหาจังหวะโอกาส ให้กับตัวเองได้สร้างฐานะได้เพิ่มประสบการณ์อะไรใหม่ๆนะได้ในเรื่องของ ได้ศึกษานะได้ศึกษาในเรื่องของการลงทุน ต่างๆนะได้เจอผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นเพื่อนหรือว่าได้รับคำปรึกษาที่ดีๆ จากผู้หลักผู้ใหญ่แต่ทีเนี้ย มันมีเกณฑ์ในเรื่องของการลงทุนอะไรใหม่ๆจริงนั่นแหละ อยากนำเงินไปลงทุนนู่นนี่นั่นแต่เป็นช่วงจังหวะที่คุณต้องระมัดระวังด้วยนะ มีดาว องค์หนึ่งก็คือดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีกุมก็คือดาวพระราหู ไปสถิตอยู่ในภพการเงิน ตามหลัก ตามตำราของโหราศาสตร์ไทยเนี่ย หมายถึงว่าดาวพระราหูอยู่ในภพการเงินเนี่ยหมายถึงว่า เขาเรียกว่าราหูล้วงทรัพย์หรือ ราหูค้นทรัพย์ต้องระมัดระวัง การลงทุน การจับจ่ายรายจ่ายต่างๆต้องบริหารการเงินให้ดีๆนะ ถ้าคุณจะค้าจะขายอะไรคุณก็วางแผนดีๆรอบคอบหน่อยนะ แต่มันจะค้นเยอะๆนะราหูเนี่ยมันจะค้นเยอะๆกับคนที่ชอบมีเงินเก็บนิ่งๆไม่ค่อยทำอะไรอะ สำหรับคนที่มีเงินหมุนเวียนอะ บางทีเงินสะพัดนะเข้าออกเข้ามากออกมากอะไรเงี้ยคือมันก็แบบมีเงินหมุนเข้ามาเยอะอะไรเงี้ยแต่สำหรับคนที่เงินอยู่นิ่งๆส่วนมาก บางทีอยู่ๆก็มีรายจ่ายอย่างที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น ราหูถึงแม้จะเป็นดาวประจำตัวเหมือนคุ้นชินนะแต่ ยังไงยังไงระวังไว้ก่อนเนาะในเรื่องของการเงิน บางทีมันจะทำให้เราเงินหมุนเงินไม่ทันเงินเราหมดกระเป๋าได้นะคนลัคนาราศีกุมนะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ปี67เนี่ยคุณต้องระวังอย่างมากๆถึงแม้ว่า จะมีในเรื่องโอกาสดีๆเกิดขึ้นอย่างที่บอกแหละมีจังหวะโอกาสเงินที่เราจะได้แล้วเราเป็นปีที่เราเปิดใจเปิดรับนะที่อยากจะค้าจะขายอยากจะลงทุนอะไรใหม่ๆอยากจะลองเล่นหุ้นซื้อ อะไรอสังหาอะไรที่ไม่รู้อะมันอยากให้ตัวเองสร้างรายได้สร้างฐานะแต่ว่าต้องระวังด้วย เนาะอย่าโลภอย่าโลภอย่าโลภนะ ดูในเรื่องของจังหวะโอกาสดีๆแล้วก็ มองในเรื่องของผลประโยชน์ที่จะได้รับอย่าให้คนมาหลอกล่อด้วยผลประโยชน์ว่าทำแล้วจะต้องได้กี่เปอร์เซ็นต์นู่นนี่นั่นบางทีมันเกินที่ ตลาดทั่วไปเขาทำได้อันนี้ คนลัคนาราศีกุมต้องระมัดระวังด้วยเนาะมาดูเรื่องการเงินไหนๆก็พูดการเงินแล้วนะปีนี้เป็นปีที่ต้องระมัดระวังมันแต่อย่ากลัวเกินไปนะถ้าเป็นจังหวะดีๆคุณก็จัดการเลยมันก็เป็นช่วงจังหวะที่คุณจะลงทุนได้ด้วย ถ้าคุณไม่โลภเกินไปนะมันรอบคอบแล้วมีความรู้แล้วอย่างเงี้ยเงินก็ทำให้เราลงทุนได้เนาะก็เป็นช่วงที่เป็นปีที่ได้เรียนรู้ได้ลงทุนในสิ่งใหม่ๆ ถ้าเราเปิดรับและหาความรู้มากพอมีความรู้มากพอมีที่ปรึกษาที่ดีมากพอ ก็เป็นปีที่คุณจะสร้างรายได้มีช่องทางในการทำมาหารายได้ มากกว่า1ทางนะมันมาหลากหลายทางให้คุณได้เห็นละมันเป็นโอกาสดีๆที่จะลงทุนอะไรใหม่ๆนะแต่ทีเนี้ย ที่เห็นได้ชัดก็คือในเรื่องของรายจ่ายที่มันโผล่ขึ้นมาได้วาบได้เห็นเลยจริงๆสำหรับชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยต้องระมัดระวังนะ ดาวที่มัน โผล่ขึ้นมาให้ต้องระมัดระวังคือ ดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนของภพวินาศถึงแม้ว่าตำราเขาจะบอกว่าพระเสาร์อยู่ตรงกุมเนี่ยก็เป็นเกษตรได้ด้วยแต่คุณก็ระวังไว้ก่อนดีกว่าเนาะรายจ่ายเก่าๆที่เคยสร้างเอาไว้ภาระหน้าที่เก่าๆเดิมๆที่เราคิดว่าเราจะไม่ต้องได้รับผิดชอบอะไรเนี้ยมันจะวนกลับมาให้ต้องรับผิดชอบอันนี้ต้องระมัดระวังนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการค้ำประกันอะไรต่างๆในเรื่องของการเงินการทองต้องระวัง จะไปกู้เงินทำสินเชื่ออะไรต่างๆดูเอกสารให้ดีนะรวมไปถึงเอกสารเกี่ยวกับ การลงทุนอะไรของเราด้วยเอกสารเกี่ยวกับการเงินเนี่ยต้องระวังจริงๆในปี67นี้เนาะมันมีเกณฑ์ในเรื่องของ จังหวะโอกาสอย่างที่บอกแหละโอกาสที่จะลงทุนมันก็มีการเสี่ยงโชคก็มี ทำแต่พอดี ทำด้วยความมีสติก็แล้วกันเนาะต้องเตือนกันไปอย่างนี้นะคะ มันเป็นจังหวะ ที่มีโอกาสสร้างรายได้เป็นจังหวะเป็นปีที่มีรายจ่ายสูงเราต้องพูดอย่างนี้เนาะ ก็บริหารจัดการดีๆตั้งสติในการใช้ชีวิตเนี่ยคือยังไงคุณก็รอดนะเผลอๆ กลุ่มบางท่านเนี่ยรวยได้ด้วยนะลงทุนแบบมีสติมีความรู้ แล้วก็ค่าใช้จ่ายการบริหารจัดการเรื่องรายจ่ายเราทำได้ดีวางแผนดีมีสติ ก็สามารถเป็นปีที่ ร่ำรวยได้เหมือนกัน แต่ก็ต้องระมัดระวังต้องเตือนจริงๆนะ มาดูเรื่องการงานการงานในปีนี้ก็ การงานนี่โดดเด่นนะมีจังหวะโอกาสที่จะรุ่งเรืองมีคนสนับสนุนรอบด้านทั้งเพื่อนร่วมงานและผู้หลักผู้ใหญ่อะไรต่างๆนะก็เป็นโอกาสที่คุณจะ สร้างผลงานมีเกณฑ์ได้เลื่อนตำแหน่งเลื่อนขั้นต่างๆปัญหาการทำงานนี่ไม่ค่อยมีนะ คนกุมเนี่ยปี67มันปัญหาเรื่องเงินนะแล้วก็งานเนี่ยถึงมีปัญหานะไม่มีทางออกได้ ด้วยคนเป็นชาวราศีธาตุลมด้วยนะมันมีในเรื่องของ จังหวะของคนรอบข้างอ่ะคือ ชาวธาตุลมเนี่ยมันเป็น ธาตุที่ปรับตัวได้ง่าย แล้วก็เป็นปีที่เราจะเจอเนาะในเรื่องของ ผู้หลักผู้ใหญ่ ช่วยเหลือนะผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือผู้ใหญ่อุปถัมภ์อะไรประมาณนั้นนะเพราะดาวพฤหัสเนี่ยต้นปีมันอยู่ ในภพอะไรภพสหัชชะหมายถึงว่า ตรงราศีเมษเป็นสหัชชะหมายถึงเพื่อนฝูงมีผู้ใหญ่เป็นเพื่อนฝูงนะพูดคุยกับผู้ใหญ่และปรึกษาผู้ใหญ่ได้พูดกับผู้ใหญ่รู้เรื่องพอดาวย้ายหลัง30 เมษาเป็นยังไง ผู้ใหญ่ก็ไปอยู่ในมุมพันธุเป็นภพที่4เขาเรียกว่าได้ปทุมเกณฑ์เนื้อหอมกับผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นจังหวะที่การงานของคุณได้แรงสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่มันเลยไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเพราะผู้ใหญ่เห็นด้วยคุณจะพูดจะคุยอะไรงานการอะไรต่างๆอ่ะมันก็สามารถผ่านฉลุยเนาะพอดาวพฤหัสสัมพันธ์ดีอ่ะ เป็นจังหวะ ที่การงานปัญหาน้อยในปี67นี้นะ แล้วก็ ความรักล่ะความรักของคนกุมก็เป็นช่วงจังหวะความรักก็ไม่ค่อยน่าห่วงนะเรื่องรอบด้านเรื่องอะไรพวกนี้ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงในปี67ก็เข้าอกเข้าใจกันดียกเว้นบางเดือนบางจังหวะมันก็จะมีบ้างนะคนเรานะอยู่ด้วยกันกระลิ้นกับฟันนะคู่ครองอ่ะแต่ภาพรวมอ่ะเข้าใจกันดีถึงมีปัญหาก็ปรับทุกคุยกันได้นะคะ แล้วก็ คนโสดล่ะคนโสดปีนี้เป็นยังไงคนโสดเป็นปีที่เนื้อหอม มีคนเข้ามาให้เลือกเยอะ คนโสดบางทีคนธาตุลมเนี่ยเลือกคนยากนะเป็นคนเป็นราศีที่รักอิสระ นะแต่เป็นปีที่คุณจะได้เจอคนดีแหละได้พบเจอคนที่เข้ามาให้คุณได้เลือกได้มาสนับสนุนชีวิตคุณนะต่อให้คุณแบบคบกันอย่างเงี้ยเขาก็ มาสนับสนุนเรื่องงานเรื่องรอบตัวนะเป็นที่ปรึกษาที่ดีอย่างเงี้ยแล้วก็ เป็นจังหวะเป็นปีที่คุณจะได้เจอคนดีๆเป็นได้กัลยาณมิตรนะถ้าคน โสดอยากสละโสดก็ปีนี้ก็จะมีจังหวะโอกาสนะที่จะได้ เจอคนที่ถูกใจนะแต่อาจจะไม่ถึงขั้นลงเอยต้องแต่งงานนะแต่ว่าเจอคนจริงเจอคนจริงที่จะมาแบบเป็นที่ปรึกษาเป็นเพื่อน ในการดำเนินชีวิต นะ ให้การสนับสนุนของตัวเองอะไรประมาณนั้นเจอคนดีแหละในปี67นี้เป็นปีเนื้อหอมเป็นปีเนื้อหอมของ ชาวลัคนาราศีกุมภ์นะคะสุขภาพปีนี้คือมันก็เป็นปีที่แบบอาจจะป่วยอยู่นะแต่มันไม่น่าห่วง การเจ็บป่วยก็เป็นเรื่องของการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยป่วยมากก็มีเกณฑ์รักษาได้นะไม่ค่อยน่าห่วงเท่าไหร่ในปี2567นะคะ ก็สำหรับชาวลัคนาราศีกุมภ์ในปี 2567 สรุปกันอีกทีคือเรื่องเงินนะต้องบริหารจัดการดีๆมีเงินเข้ามามีเงินหมุนแต่ระวังเรื่องรายจ่ายให้มากๆอันนี้ขอย้ำอีกทีนะเรื่องอื่นๆคุณสามารถผ่านได้ดีนะเรื่องงานเรื่องความรักอะไรคุณสามารถไปได้ด้วยตัวเองแก้ไขได้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะอันนี้ก็ ฝากไว้นิดนึงสำหรับชาวลัคนาราศีกุมภ์ เดี๋ยว เรามาเจอกันอีกทีนะในคลิป ดูดวงของแต่ละเดือนนะ12 เดือน 12 ราศีในปี 67 กันอีกทีหนึ่งในรายละเอียดเนาะ ก็ต้องขอขอบพระคุณที่ติดตามกันมาโดยตลอด แล้วก็ฝากติดตามผลงาน ในตอนต่อไปด้วยนะคะขอบพระคุณมากจริงๆค่ะสวัสดีค่ะ